สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปที่เรากำลังเดินวนรอบองค์พระธาตุพนมสามรอบนะคะ ก่อนที่เราจะนำดอกไม้มาไหว้องค์พระธาตุพนมค่ะเนี่ยค่ะ สวยงามใหญ่โตมากเลยนะคะ นึกว่าเอาคลิปลงหมดแล้วนะคะ ยังเหลืออีกหนึ่งคลิปนะคะ ตอนที่เดินวนรอบพระธาตุพนมค่ะ ก็เอาภาพบรรยากาศของผู้คนนะคะที่มากราบไหว้พระธาตุพนมค่ะ แล้วก็วิวสวยๆของพระธาตุพนมนะคะ บรรยากาศโดยรอบค่ะ ดูใหญ่โตสวยงามมากค่ะ ผู้คนก็เยอะมากเลยค่ะวันนี้ เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศนะคะ เป็นงานวันแรกนะคะที่เราไปเที่ยวกันงานพระธาตุพนมที่ผ่านมาค่ะ คือผู้คนก็มาอย่างไม่ขาดสายนะคะ ดูความงดงามค่ะ ของโดยรอบนะคะ สีเหลืองนี่ก็สวยงามค่ะ ตัวนี้ไม่ได้ปรับฟิลเตอร์นะคะ ก็คือใช้เป็นแบบฟิลเตอร์จริงของกล้องไปเลยค่ะ ตัวนี้ สีก็สีสีจริงนะคะ ตัวนี้ เพราะว่าถ้าปรับฟิลเตอร์แล้วเหมือนคลิปมันวิ่งไม่ค่อยดี คิดไปเองหรือเปล่า ไม่แน่ใจ หรือว่าตัวเองทำคอนเทนต์ไม่ดีก็ไม่ทราบค่ะ แต่ว่าถ้ามันสวยอยู่แล้วก็ไม่ปรับฟิลเตอร์ค่ะ สีเหลืองสวยเป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ เป็นแสงสว่างก็พออยู่แล้วค่ะ เพราะว่าแดดจัดมาก น่าจะเป็นเวลาเที่ยงกว่าๆบ่ายโมงค่ะ นี่กางร่มกันไปเลยนะคะ สวยงามค่ะ สี อันนี้สีท้องฟ้าก็จะเป็นฟ้าอ่อนๆค่ะ เราก็เดินเวียนรอบพระธาตุพนมนะคะ ให้ครบสามรอบ ก่อนที่เราจะนำดอกไม้มากราบไหว้พระธาตุพนมกันค่ะเนี่ยค่ะ ผู้คนก็เยอะมากแล้วก็ต้องคอยขนดอกไม้ออกเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าผู้คนก็เข้ามากราบไหว้เรื่อยๆค่ะ เต็มทั้งสี่ด้านเลยนะคะ พระธาตุพนมนี่ก็คือสามารถเข้าได้ทั้งสี่ด้าน แล้วก็สามารถกราบไหว้ได้ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ เป็นประตูสี่ด้านนะคะ ก็เดินเวียนรอบค่ะ ให้ครบสามรอบแล้วเราก็นำดอกไม้มาไหว้กันค่ะ นี่ค่ะ สวยงามสีสวยมากเลย อันนี้แสงพอนะคะ กระทบกับแสงแดดค่ะ เราก็พาเดินชมความงามของพระธาตุพนมกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ